กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายเกชา ศักดิ์สมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ในวันนี้ผมขออภิปราย นะครับของกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องการกำกับการ ใช้งบประมาณ ที่ผมได้เคย อภิปรายไว้ใน วันแรกเกี่ยวกับเรื่อง ให้มีการจัดซื้อจัดจ้าง หลังจากที่ได้รับหลักการไปแล้ว ซึ่ง ทางกรมบัญชีกลางนะครับก็ได้ออกหนังสือ เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2567 ที่กค.วงเล็บกวจ 0405.4/ว41 เรื่อง การเตรียมจัดซื้อจัดจ้าง ก่อนที่ร่าง พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2567 จะผ่านการพิจารณาของสภา เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบ วงเงินงบประมาณ ที่จะใช้จัดซื้อจัดจ้าง หมายถึงผ่านชั้นอนุกรรมาธิการ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายแล้ว ก็ให้ดำเนินการหาตัวผู้รับจ้าง เพื่อไว้ดำเนินการรอลงนามในสัญญาได้เลยนะครับซึ่งประเด็นนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งในวันนั้นท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับได้ ชี้แจงว่าในบ่ายวันนั้นเนี่ยจะเชิญกรมบัญชีกลางมาหารือ เกี่ยวกับเรื่อง การแก้ไขหลักเกณฑ์ การขึ้นทะเบียน ของคณะกรรมการราคากลาง ซึ่งวันนั้นท่านนายกได้ชี้แจงอย่างนั้น ขณะนี้เนี่ยครับผ่านมา3 เดือน หลักเกณฑ์ที่เป็นการกีดกันที่เป็นการเอื้อประโยชน์ ที่เกิดความไม่เป็นธรรม ยังอยู่เหมือนเดิม งบประมาณจะใช้อีกเดือนหน้านี้แล้วนะครับ แต่หลักเกณฑ์ที่ทำให้เกิดความเป็นธรรมและงบประมาณในการประหยัดงบประมาณเนี่ย ยังไม่ได้รับการแก้ไข ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่ง มันไม่มีความคืบหน้า ถ้าหลักเกณฑ์นี้ยังไม่ได้แก้ไข รัฐจะเสียหายเนี่ยนะครับหลายหมื่นล้านบาท หลังจากเดิมที่ผ่านมาเป็น10 ปีเนี่ยเสียหายไปแล้วเนี่ยครับเป็นแสนแสนล้าน หน่วยงานต่างๆก็รู้ดี กรมบัญชีกลางรู้ดีที่สุด เกี่ยวกับการ ออกหลักเกณฑ์ในการที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการ ชั้นพิเศษในสาขางานก่อสร้างทาง ซึ่งในปีนี้ มีงบประมาณในการที่จะอยู่ในชั้นของชั้นพิเศษนั้นเนี่ย ประมาณ 50,000 กว่าล้านบาท ถ้าเทียบแล้วกับ ผู้รับเหมางานทางชั้นหนึ่งนั้น มีเพียง 4,000 กว่าล้าน ถ้าเห็นไหมครับว่าไอ้ 4,000 กว่าล้านเนี่ยสามารถประหยัดงบประมาณได้เนี่ย 20% โดยประมาณ แต่ไอ้ 50,000 กว่าล้านเนี่ยประหยัดได้ประมาณไม่เกิน 0.5% แต่หน่วยงานของเรานะครับชอบตั้งงบประมาณที่เอื้อประโยชน์ให้กับชั้นพิเศษ ซึ่งมีประมาณ 60-70 ราย มีโครงการปีนี้ 60-70 โครงการ เมื่อปีที่แล้วมี100 กว่าโครงการ ปี 68 ที่ตั้งงบประมาณนี้ยังตั้งไว้อยู่ประมาณ 110 โครงการ จะเห็นได้ครับว่า งบประมาณเหล่านี้เนี่ย จัดทำไว้สำหรับ ผู้ประกอบการรายใหญ่ๆซึ่งต่างจากผู้รับเหมาชั้นที่1ถึงชั้นที่6นะครับที่ไล่เรียงลงไปเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีได้งบประมาณ เพราะมีงบประมาณน้อยด้วย หลักเกณฑ์ในการเลื่อนชั้นจากชั้น1เป็นชั้นพิเศษ ก็ยากเย็นแสนเข็ญ นะครับที่ว่าจะแก้ให้ประมูลได้ถึง900 ล้านเนี่ยจากเดิมได้ไม่เกิน500 ล้านเนี่ยก็ยังไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใด งบประมาณจะใช้เดือนเมษายนนี้ถ้าแก้ทันนะครับ จะประหยัดได้นะครับเป็นหมื่นล้านแต่ถ้าแก้ไม่ทันนะครับจะมีหน่วยงานที่ได้ประโยชน์เนี่ยประมาณ 5,000 ล้าน มีใครบ้าง ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในกรม ยันข้าราชการชั้น ล่างๆเงินเหล่านี้ไปเข้ากระเป๋า โดยที่ ทุกคน อาจจะไม่รู้ แต่ถ้าเกิดมีการแก้หลักเกณฑ์นะครับก็จะประหยัดได้ เพราะว่าหลักเกณฑ์นี้ใช้กับทุกๆหน่วยงานไม่เฉพาะกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท ยังมีกรุงเทพมหานครกรมชลประทานหน่วยงานใหญ่ๆ ที่ต้องใช้หลักเกณฑ์อันนี้ นะครับ คณะกรรมการราคากลาง มีกรรมการเนี่ย มาจากหน่วยงานด้วย ซึ่งเดิมหน่วยงานก็ตั้งหลักเกณฑ์ที่เป็นการกีดกันและไม่เป็นธรรมอยู่แล้ว และหลักหน่วยงานเหล่านี้ก็ยังเข้ามาเป็นคณะกรรมการในราคากลางนี้อีก เรื่องนี้กรมบัญชีกลางก็รู้ดี ก็ไม่ได้เป็นการแก้ไข ควรจะมีผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญอย่างเดียวนี่เอาหน่วยงานไปเป็นกรรมการด้วย ก็มาดูแลเรื่องผลประโยชน์ของตัวเองอีก ปัจจุบันนี้หลักเกณฑ์นี้ก็ยังใช้อยู่ ก็เชื่อว่าหลังจากเดือนเมษายนนี้งบประมาณประกาศใช้ รัฐก็ต้องเสียหายอีกเป็นหมื่นล้าน ท่านคิดดูนะครับว่าเรา ต้องการใช้งบประมาณอย่างประหยัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้กับประเทศชาติ ผมก็ไม่รู้ว่ากรมบัญชีกลางจะพายเรือให้โจรนั่งทำไม แล้วโจรเหล่านี้นะครับไม่ใช่โจร500บ้านนอกนะครับเป็นโจรมีความรู้ ไม่ใช่โจรกระจอก หรือว่าปากว่าตาขยิบผมก็ไม่ทราบ ซึ่งวันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็รับปากไปเหมือนกันแก้ไขให้เรียบร้อย หรือจะต้องรอให้ผ่านการประเมินงานชุดนี้ไปซะก่อน แล้วค่อยแก้ในภายหลัง นะครับ กรมบัญชีนอกจากนั้นกรมบัญชีกลางยังปล่อยให้หน่วยงานอื่นๆนะครับ ได้เพิ่มหลักเกณฑ์ในการเสนอราคา เพิ่มจากที่หลักชื่อทะเบียนแล้วเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก ให้มีเงื่อนไขมากขึ้น อย่างเช่น ไฟนวัตกรรม โคมไฟ เสาไฟแบบลอกสลิง ยางธรรมชาติ แล้วก็ยางโพลิเมอร์ ผมจะอ่านเงื่อนไขนะครับที่ เขาลงไว้ในเรื่องการประกวดเรื่องโคมไฟ เงื่อนไขในการเสนอราคาเขาบอกว่า ผู้ยื่นข้อเสนอราคาจะต้องมีชื่อ เป็นผู้ขึ้นทะเบียนบัญชีนวัตกรรมไทย โดยสำนักงบประมาณ ก็แสดงว่าสำนักงบประมาณนี้ไปเอื้อประโยชน์ให้เขาอีก ในปีพ.ศ. 2566 ด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมรหัส 070100 ผมพูดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะไปเข้าไปกระทบเข้านะครับ จากโคมไฟแล้วนะครับยังมีแบบลอกสลิง เขาบอกว่า สำหรับครุภัณฑ์จัดซื้อ ให้ใช้เสาไฟแบบลอกสลิงหมุนยกพร้อมโคมไฟถนน LED ประกอบแบตเตอรี่และอุปกรณ์บรรจุแบตเตอรี่ในตัวแบบใช้พลังงานจากเซลล์แสงอาทิตย์แยกส่วนที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามระบุ ขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยรหัสธนาคารอีก โดยจะต้องได้รับหนังสือแต่งตั้งตัวแทน จำหน่ายของวัสดุที่จะซื้อให้กำหนดว่าต้องได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายจากผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ในขณะที่ยื่นเสนอราคา ท่านเห็นไหมครับว่าเหล่านี้เนี่ย จะค้าขายโดยการเนี่ยเงื่อนไขเยอะมาก ยังไม่หมดนะครับยังมีเกี่ยวกับเรื่อง นอกจากต้องจัดใช้ ชั้นทะเบียนแล้วเนี่ย ต้องมีผลงาน ด้านพื้นทางดินผสมด้วยยางธรรมชาติอีก นะครับยังไม่หมดนะครับท่าน ยังมีต้องผสมด้วยยางโพลิเมอร์ น้ำยาโพลิเมอร์นั้นที่นำมาใช้ต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานจาก ASTM นะครับจากกรมทางหลวง หรือหน่วยราชการที่เชื่อถือได้อีก ถ้าดูนะครับหลักเกณฑ์เหล่านี้ เสาไฟถนน LED ก็เช่นกันก็มีหมดนะครับ นอกจากนั้น ท่านรู้ไหมครับว่าเหล็กท่อเหล็กกล้านั้นเนี่ย ไม่สามารถ รายอื่นๆไม่สามารถซื้อและขายโดยทั่วไปเพราะติดเงื่อนไขที่เพิ่มเติมมาที่กรมบัญชีกลางไม่ได้ดูแล ผู้เสนอราคาจะต้องส่งแคตตาล็อกหรือรายละเอียดคุณลักษณะนะครับ ท่อเหล็กกล้าทำส่งน้ำชนิดใต้ดินมก.ไทยผมไม่อยากจะเอ่ยและอื่นๆ ก็ว่าไปนะครับ จากนั้น ก็มีเงื่อนไขว่า ผู้ยื่นเสนอราคาต้องทำใบแจ้งรายละเอียดของวัสดุแต่ละรายการ ตามแบบที่กำหนดไว้ให้ครบถ้วนทุกช่อง ผู้เสนอราคาต้องเสนอวัสดุที่เป็นพัสดุที่ผลิตในประเทศเท่านั้น และต้องมีเครื่องหมาย Made in Thailand จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะครับ ผู้ยื่นเสนอราคาจะต้องเป็นผู้ผลิตที่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานรง4เพื่อยืนยันว่า เป็นโรงงานผู้ผลิตท่อเหล็กแท้จริง สามารถผลิตท่อเหล็กได้ตามวัตถุประสงค์ประกอบกิจการค้าที่จดทะเบียน กับกรมธุรกิจพลังงาน และผลิตท่อได้คุณภาพตามมอก.ก็ว่าไป ท่อเหล็กกล้าสำหรับส่งน้ำ แบบตะเข็บเกลียว หรือผู้ยื่นเสนอที่เป็นตัวแทนจำหน่ายจะต้องมีหนังสือแต่งตั้ง เป็นตัวแทนจำหน่ายและใบอนุญาตประกอบกิจการรอง4จากผู้ผลิตนะครับ เห็นไหมครับว่าเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่เพิ่มเติมมาจากที่กรมบัญชีกลางได้ออกประกาศการขึ้นทะเบียนแล้ว แต่กรมบัญชีกลางก็ยังเพิกเฉยนะครับไม่ดำเนินการนะครับที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ ก็ทำให้รัฐเสียหายเป็นจำนวนมาก ผมได้ดูงบประมาณของกรมบัญชีของกระทรวงการคลังแล้วเนี่ยนะครับในของสำนักงานด้วยเนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ยเขาทวงเรื่องค่าเคมานะครับท่าน ผมไม่ทราบว่าตอนท่านกรรมาธิการพิจารณาได้ถามเรื่องนี้
ครับผมครับ ครับคุณเกชาครับ
ค่าเคผู้ประกอบการเนี่ยเขาตามเรื่องนี้มากนะครับแต่
ครับขอคุณสรุปได้เพราะว่าเกิดเวลามามากแล้วครับเชิญครับ
ท่านครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวท่านครับ เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนฝากมาครับท่านครับ ท่านประธานกรรมการวิสามัญคือท่านรองภูมิธรรมเวชยชัยนะครับที่เป็นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านได้เคยกล่าวว่าขณะนี้เนี่ยประเทศจะเข้าสู่วิกฤต ซึ่งราษฎรนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการดูแล ผมได้ไปเดินทางไปดูครับตามตลาดนัดร้านค้าหาบเร่แผงลอยทุกอย่างนะครับตามตลาดโต้รุ่งเนี่ย เขาบอกว่ามีคนมาเดิน แต่ไม่มีเงินซื้อของ เขาบอกว่าเขาไม่อยากได้เงินดิจิตอลวอลเล็ต เพราะอะไรครับเพราะว่าร้านค้ารายย่อยเนี่ยเขาไม่สามารถที่ได้รับในส่วนนี้ได้ เพราะต้องลงทะเบียนผู้ลงทะเบียนก็ไม่อยากลงทะเบียนเพราะว่าต้องเสียภาษีนะครับลงตรวจสอบย้อนหลัง อยากได้เป็นเงินสดอย่างเดียว แล้วก็โดยเร็วด้วย อยากได้ภายในเดือนเมษายนพฤษภาเลยด้วยนะครับซึ่งภาระของเขานั้นหนักสูงมากผู้ประกอบการแรงงานเนี่ย1วันนะครับได้แค่ผัวเมีย2คนวันหนึ่ง700-800 บาทไป 1,000 บาทมี
ครับ ขอให้อยู่ในประเด็น มาตรา9นะครับผมว่าสรุปได้นะครับท่านจะเกิน5 นาทีไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติครับท่านครับ
ครับแต่ว่ามันเกินเวลามากครับ นะ สรุปได้เลยครับไม่งั้นผมจะให้หยุดนะฮะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย เงินสดของเราก็มีอยู่แล้วนะครับ400,000 ล้านเนี่ย40 ล้านคนนะครับ เราสามารถดำเนินการแจกได้เลยนะครับแล้วก็ใช้หนี้ปีนี้ไป200,000 ล้านปีหน้าอีก200,000 ล้าน200,000 ล้านอีก2 ปีแจกต่อได้อีกครับท่านครับถ้าอยากรู้เงินมาจากไหนครับเดี๋ยวถามผมดูก็ได้นะครับผมและอีกฝ่ายเรื่องนะครับว่าให้กระทรวงการคลังนั้นได้ไปตรวจสอบดูกรมศุลกากรและสรรพสามิตนะครับได้เร่งรัดจัดเก็บรายได้ให้เพิ่มขึ้นนะครับผมขอบคุณมากครับ